แล้วนั่งอยู่เฉยๆน่ะ
พร้อมแล้วอุ๋งอิ๋ง เปลี่ยนก่อนใบหนึ่ง
เขาบ้านเสิร์ฟเจ้าแม่
อย่าหน้าบูดหลายทำใจให้ยิ้มได้บ่ เดี๋ยวใจสึกหรอเหี่ยวห่อท้อลงทุกปี
หน้าบูดหลายวันนี้อายิ้มหรือยัง แมันบอก
บ่ มันต้องเป็นเพลงอันนี้
ยัง
บ่ต้องเป็นเพลงอันนั้นไหม อัน ฮอยยิ้มจิ้มป่นน่ะไหม
มีใครจะกดตังค์ไหมคะ มีเงินสด
โอนบ่เงินน่ะ
ไม่กด
ก็เป็นยังเดี๋ยวฝากก็ไม่หน่อยก็ได้ กี่บาท
หมื่นพวงหมื่นสองพวงพวงห้าพันพวง นี่ไงหนึ่งหมื่นนี่แกะออกประกอบใหม่เลยให้มันเป็นรูปลักษณ์ ให้มันบานๆ
ใช้กับอันไม่ง่ายสองอัน นี่มันมาอยู่เลย
บอบอต้องพลิกฝั่งนี้ขึ้น พลิกฝั่งนี้ขึ้น พลิกฝั่งนี้ขึ้น
เอาดอกไม้มาใส่นี่
บอพลิกฝั่งนี้ขึ้น แมน น่าดูกว่าเยอะ แล้วก็อันนี้ติด
หมื่นสองพวงห้าพันพวงนึง ทำดอกใส่ก็ได้เอาแบงค์ยี่สิบไหมทำดอก
บอกให้ว่าบ่ให้อยู่ใกล้อยู่ เขาบอกว่าเขาบ่มักอยู่ใกล้หนู เขาพูดเมื่อกี้นี่ผมบ่มักอยู่ใกล้เด้ว่าสัตว์ ไม่อยากอยู่ใกล้หนูแหม พูดใจร้ายจังเลย ใจร้ายแท้ คนเราเหรอ ลูกก็ได้อยู่คนเดียว
พรุ่งนี้มันจันทร์นะ มีประชุมด้วย หนูว่ามีประชุม พรุ่งนี้ว่าจะเข้าบ้านด้วยนะเนี่ย ว่าจะแวะเข้าบ้านอยู่พรุ่งนี้ วันนี้ก็ไปบ้านมา บ้านอีกหลังหนึ่ง
มันมีหมื่นหนึ่งสองพวงนะคะ
พรุ่งนี้อีกบ้านหลังหนึ่ง
ซ้อกุ้งเอา เทปให้หน่อย
<laughs> เขาก็หยอกกันซื้อใช่ไหม เขาสิเอาเทปเขาไม่ได้เอาแนวอื่น เอาเทปไปกระเจ้า อย่าเขิน บ่ได้งามปานนั่น
บ่ได้เขินเด้อ ผู้ใดเขิน
พอยัง พอยัง
เจ้านะ
พอยังอย่าพอยัง <laughs> พอยังพอใจยัง
เดี๋ยวทำมันสวยๆก่อน
มันบ่บานไหม มันไม่เป็นมันไม่บานไม่เหมือนรูปพีระมิดเลย เออ สรุปว่าไง เดี๋ยวโทรถามเต้ยให้ อันนั้นนะ ถามราคาก่อน อันนั้นแหละ เชงกะเลียร่าน่ะ ระบุสีแต่สีม่วงก็ได้แบบม่วง ม่วงอมชมพูเงี้ย อันนี้มันชมพูอมม่วง
ตอแล ใจพันแก
ไม่ไม่
มันหลอกมวนเนาะเพลงนี้
้ว
มีคนเดียว
แล้วมากมายพรุ่งนี้เป็นชายที่เท่าไหร่น้อนะ คนตอแล
แล้วเราแค่
อ้อแอเหมือนอะไร
ค่อยค่อยเราจะบอกว่าจะคือบอกบางแต่มองนี้ <laughs> เก็บไปแล้วก็บอกบางแต่มองนี้แหม่ เอ้ยที่สะดุ้งไม่วางแล้วก็นั่งลงไปที่สะดุ้งคือ เอาไห่เส้นนะครับไม่ได้ว่าไห่อันเอาไปเก็บไปนะ ไห่เส้นเอาไปให้ลูกเส้น แต่ว่าตอนนี้นั่งไอ้ร้องเพลงนั่งฝึกเพลงอยู่บ่ได้ หมอน เอางี้ไหมแม่หน่อยไอ้ที่เอาให้น่ะก็คือไม่ต้องเลือกไว้จะได้รูปไหนแม่หน่อยส่งมา <laughs> หนูนั่งปริ้นให้ตอนนี้ได้เลย
คนตอแล
รูปน่ะจะอะไรรูปใดก็ส่งมาให้สิเฮ็ดให้
ก็แล้วใจ
แม่น แต่รูปรูปนั้นไม่ได้นะหมอนพี่หมอนชุดเขียวตัวล่าสุดไม่ได้มันเป็นลายขวาง ต้องไปปรับไฟล์ใหม่
ก็เป็นไล่ขวาง
แมนไม่เป็นลายขวางมันไม่ใช่ลายตรง
เป็นไล่ ไม่ก็คอมให้มัน
หมื่นสองพวง
มันจะทำให้
ห้าพันพวง
พอไปแคปออกมาแล้วเมื่อคืนแบบปริ้นออกมารอบแรกอุ๊ยมันขวาง
หมื่นสองพวง
อันนี้เหลืออันนี้กับเหลือ <laughs> มัน
อีกหมื่นหนึ่ง
มันไม่มันไม่เหลืออย่างนี้นะ มันเหลือไปอย่างนี้ <laughs> แล้วแล้วหน้าผากหาย <laughs> กระโปรงหาย
แม่กุ้งกระดาษนี่มันแพงเลยนี่แม่กุ้ง
เราต้องไปตัดให้มันเป็น
ก็แพงไง
สามต่อสี่ก่อน
แพงแล้วไงอ่ะก็บอกว่าให้เซ็นไว้เดี๋ยวจะไปเคลือบ
ตายพวกกูนะแม่น้อยอยากได้อันอันใหญ่ๆปิ้นได้บ่
บอกแล้วมันเครื่องน้อยไหมเครื่องเครื่องซ้ำนี่สี่คูณหกไหมมันเครื่องใบใหญ่ไหม สี่คูณหกกับสองหมื่นกว่าละแม่ <laughs> มันบ่แม่นถึกๆเลยเครื่องมันนะ